หลายครั้งนะคะที่มินมีคนมาตั้งคำถามว่ามินกับสามีเจอกันได้ที่ไหนเจอกันได้ยังไงใช้แอปอะไร จะมาเล่าให้ฟังนิดๆนะคะ เราสองคนไม่ได้เจอกันเพราะแอปอะไรเลย มินเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อยู่ในวงการสายฝอมาสักพักแล้วทุกคน แล้วมินก็มีแฟนฝรั่งจริง ๆ จังๆอ่ะสามคนเองนะ แล้วก็ทุกคนส่งเงินให้ใช้เด้อ <laughs> ผู้ชายทุกคนส่งเงินให้มินใช้นะจ๊ะเออแต่ว่าคนนี้ก่อนที่จะคบกันน่ะ มินโสดสนิทมา สอง ปีกว่าทุกคนโสดแบบโสดสนิทมากๆเลย มีคนคุยแต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนนะสามีของมินนะคะ ก็คือเป็นนักธุรกิจทุกคนแล้วโรงงานของนางก็จะอยู่จีนอยู่ไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือจะบินมาที่เอเชียบ่อย แต่ว่าไม่เคยมาไทยเลย แล้วมีครั้งหนึ่งนางไปเจอนักธุรกิจที่เป็น partner กันนะทุกคนแล้วก็คือเขาถูกชะตากันแล้วทีเนี้ยคือความที่สามีของมินอะโสดก่อนหน้านั้นนะมา หก เดือนแล้วแฟนเก่าเอาหมาไปไปออสเตรเลียใช่ปะแล้วนางตรอมใจนางผอมมากนางดูเศร้ามากนะคะ นักธุรกิจ partner คนนั้นเขาก็เลยเห็นสามีของมินอะแบบถ้าไหนๆจะไปเอเชียแล้วอะลองไปเที่ยวประเทศไทยดูลองไปเที่ยวกรุงเทพดูแล้วก็เลยให้ไลน์ของมินอะกับแฟนของมินนะทุกคน ซึ่งแฟนของมินก็จำไม่ได้ว่าใครสามีของมินก็บอกว่าประมาณว่าเป็น partner ที่เจอกันน่าจะครั้งแรกแล้วก็น่าจะเป็นครั้งเดียวทุกคน มันแบบเป็นอะไรที่เหมือนโยนก้อนหินบอกทางมากเลยนะทุกคน ก็มินก็ไม่รู้ด้วยว่าผู้ชายคนนั้นที่ให้ไลน์มินกับสามีของมินอะคือใครมันตลกมากเลยทุกคน ทุกวันนี้มินกับสามีก็ยังพูดคุยกันแบบขำๆอยู่เลยนะว่า สรุปแล้วผู้ชายคนนั้นคือใคร คืออยากขอบคุณเขาไม่ใช่หรอกฟังดูมันเป็นพรหมลิขิตไหมลิขิตลิเขต